พยากรณ์ดวงนักษัตรประจำปี 2568 สำหรับผู้ที่เกิดปีระกา ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมา ดวงชะตาชีวิตของคุณไม่ค่อยแน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง หาความแน่นอนอะไรไม่ค่อยได้ ก็เรียกว่าดวงยังไม่นิ่งครับ บทจะดีก็ดีได้พักเดียว เดี๋ยวก็กลับมาแย่อีก ทำอะไรก็ไปไม่สุด สักพักก็อาจจะเจอทางตัน ไปต่อไม่ได้ คิดอะไรไม่ออก แต่ในปี 2568 นี้ จะเป็นปีที่คนเกิดปีระกา จะหลุดพ้นปัญหาเหล่านี้ไปได้ในที่สุดครับ เพราะว่าดวงชะตาจะพลิกฟื้น กลับมาอยู่ในจุดที่มั่นคงขึ้น ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านครับ จะคิดจะทำอะไรก็เริ่มมองเห็นหนทางชัดเจนขึ้น จากแต่ก่อนที่คิดไปคิดมาก็เจอทางตัน ไปต่อไม่ได้ อะไรเก่าๆที่เคยคิดจะทำหรือเริ่มทำดูแล้ว แต่ก็เจอปัญหาอุปสรรคทำไม่สำเร็จ ในปี 68 นี้ ถ้าคุณเอากลับมาทำใหม่ จะสามารถไปต่อได้ และเกิดเป็นผลสำเร็จ เป็นความก้าวหน้า ทางด้านชีวิตความเป็นอยู่โดยรวม ก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือเรียกได้ว่าชีวิตจะราบรื่นขึ้น ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคหนักๆมาขัดขวาง เกิดความก้าวหน้าความสำเร็จขึ้นในปีนี้ครับ และคนที่เกิดปีระกา ปีนี้ยังเป็นปีที่คุณจะมีความช่วยเหลือในหลายๆทางเข้ามา ทั้งจากคนรอบข้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง หรือว่าคนในครอบครัว คนเหล่านี้จะเข้ามาสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นั่นก็แปลว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็จะมีคนมาช่วยเหลือ สนับสนุนคุณให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ไปต่อได้ในที่สุดครับ ส่วนเรื่องดวงการงาน ในปี 2568 เป็นปีของการทำงานที่มั่นคงขึ้น เกิดเป็นความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใด ทั้งงานประจำ ทำธุรกิจ หรือว่าอาชีพอิสระ การงานปีนี้จะมั่นคงขึ้น ไม่ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนปีที่ผ่านมา และถ้าการงานมั่นคงแล้ว คุณก็จะมีทางไปต่อได้เรื่อยๆ มองเห็นอนาคต พบเส้นทางใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณก้าวหน้ามากขึ้น เพราะต้องบอกว่าในปี 68 นี้ เป็นจุดที่สิ่งต่างๆรอบตัว จะช่วยส่งเสริมดวงการงานของคนที่เกิดปีระกา ให้เติบโตขึ้น มีพลังที่ช่วยให้เกิดความมั่นคงในด้านหน้าที่การงาน ก็เรียกว่าปีนี้ดวงการงานโดดเด่นขึ้นมาก ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใด ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจครับ และยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนด้วยดี นั่นก็แปลว่าปีนี้ หากคุณทำงานประจำและหวังเรื่องการโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง คุณมีโอกาสแน่นอนครับ หรือคนที่ทำอาชีพอิสระทำธุรกิจ ก็จะมีคนมาสนับสนุน มาซื้อสินค้า มาใช้บริการมากขึ้น ทำให้มีรายได้มั่นคงขึ้นตามไปด้วย และปีนี้คนที่เกิดปีระกา ยังเป็นปีแห่งการลงทุน เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เช่นทำงานเสริม อาชีพเสริม หรือใครที่ทำธุรกิจการค้าอยู่แล้ว ก็จะได้ลงทุนเพิ่ม เช่นหาสินค้าใหม่ๆมาขายเพิ่ม เปิดร้าน ขยับขยาย เปิดสาขาใหม่ หรือว่าหันมาทำออนไลน์มากขึ้น ก็จะเป็นปีแห่งการลงทุน เริ่มต้นกับเส้นทางใหม่ๆ ที่บอกได้เลยว่าอนาคตสดใสแน่นอนครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในเรื่องของความขัดแย้งในที่ทำงาน กับเพื่อนร่วมงาน หรือกับหุ้นส่วนการค้า อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกที่จะถึงนี้ ส่วนเรื่องดวงการเงิน ซึ่งก็แน่นอนว่า ดวงการงานดีขึ้น การเงินก็ปรับตัวดีขึ้นไม่แพ้กันครับ เพราะรายได้หลักของคนที่เกิดปีระกาจะมาจากการทำงานล้วนๆ ไอ้ประเภทลาภลอยถึงมันจะมีเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเท่ากับผลตอบแทนจากการทำงาน การลงมือทำ แต่โชคดีที่ปีระกาไม่ว่าจะทำอะไร ก็มักจะได้ค่าตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่า ไม่ค่อยเสียเปรียบใครเขาเท่าไหร่ และปี 2568 การเงินในทุกๆด้านก็จะปรับตัวดีขึ้น มีเงินเข้ามาเยอะขึ้น หาเงินหาทองได้มากขึ้น อย่างคนทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้ปรับเงินเดือนขึ้นในปีนี้ครับ รวมถึงรายได้จากส่วนอื่นๆด้วย ที่จะเข้ามาเติมให้ใช้จ่ายได้คล่องตัวขึ้น เช่นรายได้จากงานเสริม จากจ็อบพิเศษ OT งานพิเศษต่างๆ บางคนทำหลายงานพร้อมกัน ปีนี้ก็ต้องบอกว่าปังแน่นอนครับ รายได้จะเข้ามาเยอะเป็นกอบเป็นกำ ส่วนคนทำธุรกิจเปิดร้านใหม่ หาของมาขายเพิ่ม เปลี่ยนช่องทางการขายไปใหม่ ก็จะส่งผลให้มีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นครับ เผลอๆก็ไม่ต้องหวังโชคถูกหวยอะไรเลยครับ เพราะกิจการงานที่ทำก็ให้ผลดีเกินคาด เพราะฉะนั้นในปี 2568 นี้ จะเป็นปีที่คุณจะมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นครับ ส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงโดยตรง ก็เรียกได้ว่ารวยขึ้นมาได้ด้วยตัวเองครับ แต่ก็ต้องฝากเตือนเรื่องรายได้ที่เข้ามาเยอะก็จริง แต่ก็ยังมีรายจ่ายเยอะไม่แพ้กันครับ จะเป็นลักษณะเข้าซ้ายจ่ายขวา เข้าปุ๊บก็อาจจะออกปั๊บ ไม่ทันได้เก็บ เพราะฉะนั้นปีนี้คนที่เกิดปีระกาต้องวางแผนการออมให้ดีครับ ถ้าไม่เก็บไม่ออมไว้บ้าง ได้เงินเยอะก็จะมีรายจ่ายเยอะตามไปด้วยเช่นกัน ถ้าเราไม่ควบคุมให้ดีครับ ส่วนทางด้านดวงความรัก ก็เป็นปีที่ดวงความรักยังสดใสลงตัว คนมีคู่คบหาดูใจกัน ก็จะเป็นจังหวะฤกษ์งามยามดีครับ โดยเฉพาะช่วงปลายปีนี้ ดวงมีโอกาสจะได้แต่งงานสูงทีเดียว ก็จะเป็นปีแห่งความสุขสมหวัง มีแต่เรื่องดีๆ งานมงคล ไม่ค่อยมีปัญหามีอุปสรรคมากนัก ส่วนทางด้านคนโสด ก็เสน่ห์แรงไม่แพ้ใครครับ ในปีนี้ รับรองว่าไม่เหงาเลย จะมีคนเข้ามาเยอะ มีคนมาคุยแก้เหงาอยู่ตลอด แต่ถ้าตกลงปรงใจกับใครได้แล้ว ก็ต้องดูให้ดีๆครับ ต้องสืบให้แน่ใจว่าโสดจริงหรือเปล่า เพราะระวังจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือบางคนก็อาจจะได้พบเจอคู่ที่เป็นประเภทพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาผูกพันในชีวิตครับ ในช่วงระยะนี้ อันนี้ก็ต้องสืบอีกเช่นกัน ว่าโสดหรือไม่โสด ก็ฝากเตือนไว้หน่อยครับ ในปีนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพโดยรวมส่วนใหญ่ก็ยังแข็งแรงดี สำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะครับ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเหมือนกัน แต่ไม่มากและไม่หนัก ฝากเตือนสักเล็กน้อย ในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว เจ็บขา ขาแพง ข้อเท้าแพง ก็พยายามอย่าขึ้นที่สูงถ้าไม่จำเป็นครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง โดยเฉพาะกับคนที่อายุมากขึ้น ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ แนะนำเสริมดวงประจำปีสำหรับคนที่เกิดปีระกา ในปี 2568 เป็นปีนักษัตรมะเส็ง ข่าวดีก็คือ ปีระกาไม่ใช่ปีชงครับ จึงไม่มีผลกระทบในด้านร้าย ก็จะเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง คนที่เกิดปีระกา ก็ควรหาเวลาไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดครับ ที่ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุธีระบุญชัย จังหวัดลำพูน เพื่อเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในปี 2518 นี้ครับ